สุดแรงยื้อ เจษรับจบรักวิว เคลียร์ความสัมพันธ์ ปางเหตุถูกโยงเป็นมือที่สาม หลังค้างคากันมาสักพักใหญ่กับความสัมพันธ์ของเจษและวิว หลังล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมายอมรับเลิกกันแล้ว เกิดจากปัญหาที่สะสมมายาวนาน และพยายามแก้มาตลอดยืนยัน ปางไม่ใช่มือที่สาม อีกฝ่ายเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น เกรงใจที่ทำให้เดือดร้อน ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมา คือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้ว สาเหตุเท่าที่ตอบได้ เออ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ ที่มีทั้งความสุข และมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน เรื่องมือที่สามตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปางหรือว่าใครก็ตาม ภาพที่เห็นระหว่างผมกับปาง ก็เป็นภาพจากละคร เป็นภาพจากการโปรโมท มันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหนหรือไปเที่ยวกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้าใจกันได้ ผมก็ได้แต่ขอโทษปางนะ เพราะเขาเองก็โดนหนัก โดนต่อว่าเสียหาย จากเรื่องที่มันไม่จริง สถานะของผมตอนนี้กับปาง เราก็เป็นแค่เพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น ถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหม ผมเองก็เสียดายครับ แต่มันไม่สามารถไปต่อได้เลยจริงๆ แม้ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆ ยังรักเขาอยู่ แต่ถ้ายังไปต่อในสถานะแฟน มันก็อาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคน เรื่องที่ผมเสียใจ คือเราไม่ได้มีใครทำอะไรผิด แต่แค่เราต่างกัน แต่เราหาตรงกลางนั้นไม่ได้ ส่วนในอนาคตข้างหน้า จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม อันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่า ผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลัก ทุกอย่างต้องใช้เวลา